ไม้ผ่านยังไม่มีตัวขยับเลย โอ้โหกัด อู้ โอ้โห กัดทับส่งไม่ทันเลยครับ โอ้เจ็บบุ้ง ไซส์พอใช้ได้เลยครับ กล้องก็เอียง สองสามขีดได้ครับ นึกว่า นึกว่าจะไม่มีตัวซะแล้วครับ ไซส์พอใช้ได้เลยครับ กัดเป็นนิวหยดยางแก้คันสีชมพูนะครับ เห็นไหมครับ ตีไปสามสี่ไม้เงียบกริบเลยครับ อยู่ดีตัวนี้วิ่งออกมากัด หมายก็เป็นคูน้ำครับ ข้างๆนา ยังไงก็ฝากผลงานของนิวหยดยางแก้คันไว้ด้วยนะครับ เหนียวทนคุ้มสุดยอดมากๆครับ ขอบคุณครับ